เดี๋ยวเปิดไมค์ก่อน อ้าวมาแล้วเหรอ เห็นจะโหลดหน้าโหลดด้านๆไม่ใหญ่ๆ โอ้ย กูเจอดี คือห้อง คนเหมือนเดิมแล้วก็สไนด์ด้วยนะฮะ น่าจะจัดเลย ไม่ค่อยได้มีคนเล่นแบบนี้กัน เบาเบา เพื่อนมาถึงก็เจอกูเลย เอาคืนเพื่อน เอาเฮ้อแห้ง ด่านมันทำมาแบบ ไม่ให้ไปคนเล่นอะไม่ให้ไปเล่นอะ ใหญ่มากๆ <laughs> ใหญ่มากๆ ซัด ด่านอย่างใหญ่ ทำให้ผมรู้ว่าคนไทยเข้าห้องโดยแบบไม่อ่านชื่อห้องก็มี อ๋อด่านนี้นี่เองเคยเห็นมันปกอยู่เข้ามาดิ ยิงหัวหน้าห้องตายแล้วกูเมื่อกี้ โอ้น่ะรู้เราเจ็บแล้วล่ะ2 ดาว ก็ไม่ได้ เวลาอีกแล้ว อุ้ยไม่ตายอ่ะโอ้ อะไรวะ <coughs> เด็กๆกูไล่อะไรเงี้ย หลอนแล้วเนี่ยกูอยู่ไหนวะ เฮ้ย ตายเบย บอก ผมพวก ดูเอนะเพื่อนห้องเอเพื่อนเอ้ย ตั้งใจหัวหน้าห้องบอกสมดานก็สมดานจะจริงๆเท่านี้นะ ตายซะสิ แห้งไปทำนะพอ โอ้โหโอ้โหเกือบตายแล้วน่ะน่าจะโลแล้วน่ะ แตกเลยลีลาหัวแตกไปดิ โอ้โหโดนอะไรวะน่ะสไน ลูกเลส ลูกสองสี่รูเข้าไปแล้ว เลสเดสเลสนั่น โอเคเพื่อนกูเอว่ะโอเค15.4ครับยังไง เอากินกันสามัคคีสามัคคี ว่าได้ว่ะ เพื่อน ห้องทำงานนี่หมดเลย แลกกันไปดิ ได้ตัวได้ตัวลุก วันขึ้นท็อป3ป่ะ3เฉยโอเค ถ้าวันหนึ่งมันต้องที่หนึ่งเว้ยต้องมีบ้างแหละที่หนึ่งอะ ถึงเหรอ เออได้ป่ะ 3จ้าขึ้น หัวหน้าห้องลงมาที่4แล้ว ขอสักตัวหนึงเถอะ อ๋อหัวหน้าห้องได้ขึ้นมาแล้ว เอออะไรวะ AK47 ซ้ายขวาแล้ววิ่ง เยี่ยมเยี่ยม โอ้โหโดนเฟส ทีเคที่4ครับจบที่4นะครับ สวยงาม ด่านใหญ่จัดๆเฮ้ยมันคลิปนี้ไม่น่าลบเก็บไว้ก่อน